สวัสดีครับ จากฟาร์ม ECO Worm นะครับ ฟาร์มไส้เดือนคุณภาพครบวงจรครับ วันนี้ ร่อนไส้เดือนเลยถือโอกาส อัดวิดีโออัดคลิปซะเลยนะครับ อันนี้เครื่องร่อน ของทางฟาร์ม เวอร์ชันสาม <laughs> อัปเกรดแล้ว อัปเกรดติดมอเตอร์แล้วครับ ออเดอร์เยอะหมุนไม่ไหว ก็นะครับ อันนี้คือมูล มูลที่ได้ออกมานะครับ มูลไส้เดือนจะเป็นมูลเย็นนะครับ มูลเย็น มีเนี่ยความเย็นมากเลย เย็นเจ็บเลย นี้เราก็ มาร่อน ร่อนเลยปึ๊บ นะครับ ไปเข้าสวนสนุก พาไส้เดือนเข้าสวนสนุกนะครับ นี่ไปเลย เขาก็จะ ร่อนขี้ออกมานะครับ เป็นมูลของเขา มูลของเขาจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ส่วนที่อยู่ในรังตรงนี้ อันนี้คือตะแกรงที่ตาใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่ พวกไข่ของเขานะครับ ไข่ของเขาก็จะแยกกันอยู่ในนี้ ผมใส่รังไว้ ผมขี้เกียจ จะต้องขี้เกียจมาตั้งตากมันอีกนะครับ ส่วนตัวไส้เดือนก็จะ มุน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 กันออกมานะ
มันไม่ตายเหรอ อาหารเต็มเลยไส้เดือนเต็มเลย เธอไม่ได้เอาตัวมันออกเหรอเทเลย
นี่เลือด
ฮะ
เทเลย ลงกะละมังเรียบร้อย ปึ๊บ เดี๋ยวเราพอชุดของพ่อแม่พันธุ์ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ เอาไปใส่ภาชนะใส่ bedding ต่อ ให้เขากินอาหารขยายพันธุ์ต่อนะครับ ไส้เดือนเลี้ยงง่ายครับ โตไว ขยายพันธุ์เร็วมากครับ ตอนแรกมีท่อนเดียวนะครับ ตอนแรกมีท่อน <laughs> มีถึงแค่นี้ แล้วต้องหมุนสองรอบก็เลยอ้าวต่ออีก ต่อไป นี่ท่านท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์จากมูลไส้เดือนของเรานะครับ นี่ร่อนละเอียดมากนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ จากทางเพจนะครับ นี่เป็นตาละเอียดเลยครับ ไม่มีตัวผสม ไม่มี ไข่ เพราะไข่ไปตกนู่นหมดแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ